กุ้งสดเบิด เอ้า
เผ็ดไหมอ่ะ
ขายดีไหมพี่ ขายดีไหมครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับนะ ได้ไหม <laughs> เห็นบรรยากาศแบบนี้นะ เพราะว่าเห็นตั้งแต่สมัยที่บ่าวแนวแบบย่างเลาะงานวัดนะ แต่ว่ามื้อนี้แบบมากับน้องๆ มาหลิ้นกับน้องๆ นะทุกคน
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียว กินข้าวยัง กินแล้วเนาะ ขายดีบ่แม่ค้า ขายอยู่ เท่าไหร่ก็กัน 50 โอเค พอแล้วบ่ นี่นะก็ตอนนี้ก็เจอกันเป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนนะ แต่ว่า <laughs> น้องเพิ่นก็ใกล้ที่จะอายแล้วทุกคน เฮาก็เลยบ่ ก็น้องเพิ่นอายกล้องนะทุกคนนะ แต่ว่าตอนนี้เฮากำลังจะไปซื้อกับข้าวนะ แต่มันก็ค่อนข้างเดิกเลยแหละ ก็ของกินก็อาจจะบ่ค่อยหลายแหละ เอ้า ยังเหี่ย <laughs> โอเคนะทุกคน ร้านใดน้องละ ฮะ กินหยัง กินส้มตำบ่ ถามเขาเจ้าติล่ะ
มีแต่ตำ
นี่นะทุกคน เอาตำหยัง ตำหยัง เอาดิล่ะ <laughs> นะทุกคน ตำหลวงพระบางบ่ ตำลาวเฮานี่บ่ เอาเลย น้องสิกินหยังจัดเลย จัดเลย จัดเลย เมนูรู้สึกว่าค่อนข้างที่จะหลายนะทุกคน หลายราคานะ 100 บาทก็มี 100 บาทก็มีนะ
สดหมด
กุ้งสดเบิด เอ้า
ตำปูม้าไหม ปูม้าหอยแครงก็ได้นะ
ตำป่า
ตำป่า เอาเลย อ้ายบ่ได้กินเลย
ไม่มีใครบ้าถามไหมอ่ะ
ขายดีไหมพี่
ไม่เผ็ด
ขายดีไหมครับ ขออนุญาตถ่ายนะครับนะ ได้ไหม
ได้
<laughs> คนเยอะไหมพี่วันหนึ่ง เยอะไหม ไม่ค่อยเยอะเหรอ อ๋อ <laughs> เอาไหม เอาไหม สั่งไหม สั่งไหม อันนี้ราคาเริ่มต้นเท่าไหร่ครับ
60 บาท
อ๋อ เริ่มต้น 60 นะทุกคน ก็ถือว่าน่ากินนะทุกคนนะ เป็นกับข้าวค่อนข้างที่จะหลาย เชิญเลยพี่ เชิญเลย นี่นะครับทุกคน อันนี้หน้าร้านเพิ่นนะ นี่นะทุกคน กับข้าว บ่เอานี่บ่ ฮะ บ่เอาขาไก่ไปแกล้มบ่
เอาขาไก่บ่
ขาไก่ดิ เอาบ่ <laughs> แล้วก็นะ ตอนนี้กำลังหาแนวกินอยู่นะทุกคน เอาบ่เนี่ย
เอาบ่
แล้วแต่ เอาก็เอาเด้ อ้ายกินนำบ่ได้หลายเด้ อ้ายกินแล้วเด้ อ้ายกินข้าวแล้วเด้ <laughs> พี่อาจจะกันเด้อ <laughs> ล่ะทุกคน นี่ ให้เพิ่นหาของแกล้มอยู่นะทุกคนนะ มากันหลายคนแต่ว่าเขาเจ้าอยากอายนะทุกคน ก็เลยอาจจะบ่ได้เห็น
ไปอะไรอยากได้บ้างอ่ะ
ชาไทยครีมชีสไหมคะ
ชาไทยครีมชีส
เมตรละ 10 บาทเลยค่ะ ใหญ่ๆ ร้อนๆ เลยจ้า
หมกไข่ปลาเด้นี่พี่น้อง เข้าท่าอยู่เด้ อันนี้พาเบิ่งครับ เลาะเบิ่งอาหารนะทุกคนนะ เพราะว่าให้น้องเพิ่นนี่ เพราะเพิ่นกำลังหาซื้อของกินอยู่นะ ตอนนี้นะ มันเลยตัวน้อง
ไป ลบ หรือโซนนี้
โซนนี้ก็ได้นี่ บุบไปพุ่นเลย อันนี้ให้ย่างเบิ่งนะทุกคน เออ เอายังไปกินกับ อย่าเหี้ยเด้อ เขาเจ้าคือให้แบบนี้ปะ เขาเจ้าก็บ่เอาถุงใส่
เอา
ฮะ
ในนี่เด้
ใส่
แต่ว่าน่าจะใส่ถุงแน่
เออ
ไปแกะอีก
แม่น
ญี่ปุ่นมัน
เอาได้ล่ะ เสียเอายังเพิ่มบ่ มันนี่ย่างเลาะนะทุกคนนะ ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศ บ่ค่อยมาให้เห็นนะบรรยากาศแบบนี้นะ เพราะว่าเห็นตั้งแต่สมัยที่บ่าวแนวแบบย่างเลาะงานวัดนะ แต่ว่ามื้อนี้แบบมากับน้องๆ มาหลิ้นกับน้องๆ นะทุกคน เสียงเพลงก็ค่อนข้างที่จะดัง ดังพอสมควรเลย ตอนนี้ก็น้องเพิ่นกำลังเลาะหาซื้อ แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาหยัง แต่บ่ฮู้ว่าเพิ่นสิเอาหยังไปแกล้ม แคบหมู แคบหมูมันเอาบ่ เอื้อม แคบหมูก็มีเด้ นี่ ไก่นี่ เอาบ่ไก่ <laughs> เอา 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 ข้างหลังก็ไปนี่เด้ น้องหล่ะ นี่ มันสุดเลยเด้
เอานี่ก็ได้
เอาเลย เอาจากไม้เอาเลย นี่นะทุกคน โอ้ เสียงเพลงค่อนข้างที่จะดังนะ เอาได้ไหม
เอาหาไม้เลย
พอบ่ หาไม้พอบ่
ข้าวเหนียวบ่
ข้าวเหนียวบ่ ข้าวเหนียว กินข้าวยัง กินแล้ว เอา ขายดีบ่แม่ค้า ขายอยู่ เท่าไหร่ก็กัน 50 โอเค พอแล้วบ่ ฮะ หัวกุ้งเอาบ่ หัวกุ้งนี่ พอเลยดิ ฮะ อิ่มแล้วบ่ น้ำเด้ น้ำ ไผสิเอาน้ำหยัง
น้ำเปล่า
ฮะ เอาน้ำหยัง
น้ำเปล่า
น้ำเปล่า ไป เอาเดียว เฮ้ย
สาม
น้ำเปล่า เขาเจ้าเด้ แต่เขาเจ้าบ่กินบ่ ฮะ เขาบ่กินบ่
น่าจะไม่กิน ว่าเดินทางจะเสีย
โอ้ สิเดินทางไปต่อบัตร ทุกคน น้องๆ ก็สิพากันเดินทางไปต่อบัตรนะ แต่บ่ฮู้ว่าไปต่อทางใดเดี๋ยวนี้ สระแก้วบ่ เขาบ่ได้ปิดด่านบ่ คือว่า เอ้า บ่ได้ปิดด่าน บ่ บ่ได้เป็น มันเป็น น้องอยากอายกล้องนะทุกคน <laughs> บ่กล้าเข้ากล้องนะ ก็บ่เป็นหยังนะทุกคนนะ ก็บ่ว่ากันนะทุกคน ไปบ่ ไปบ่ โตเอา เป็นตลาดกลางคืนก็ถือว่าดี เอาอย่างเลยเนาะ กลางคืน ก็ให้ไปเลาะเบิ่งเลยนะทุกคน ก็ซื้อว่า ของกินค่อนข้างที่จะหลายนะ ของกินแบบหลายแฮงนะ มันคือมืดแท้ล่ะ พอนั่งนี่แหละ นั่งนี่แหละ เขาเอาสองอย่าง เอาอย่างเดียว อ้ายอย่าว่า บ่ปานใดดอกอ้าย นะทุกคน บรรยากาศแบบ โอ้ ชิวๆ
<laughs> เจ้าสิไปจักโมง
กินไหมนี่
เที่ยงคืน อ๋อ เที่ยงคืน
จังหวะสิรับก่อน
มาทุกคนนะ